การประชุมเศรษฐกิจของโลกหรือ World Economic Forum หรือ ดับเบิลยู อี เอฟ เปิดเผยรายงานดัชนีความเสมอภาคทางเพศทั่วโลก หรือ Global Gender Gap Index ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุครับว่าประเทศไทยมีความเสมอภาคทางเพศเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลกในปีนี้ครับ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก อันดับ ขยับขึ้น ห้า อันดับจากอันดับที่ เจ็ดสิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ฟิลิปปินส์เป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ติด หนึ่ง ใน ยี่สิบ อันดับแรก โดยอยู่ในอันดับที่ สิบหก ในปีนี้ ขยับขึ้น สาม อันดับจากปีที่ผ่านมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสารอาเซียน กรมประชาสัมพันธ์